แมงแคงแนวแซ่บหากินยากกับบรรยากาศฝนตกรินมานาสิมาเบิ่งสวนผักในเนื้อของเฮานำ
มื้อนี้ เบิ่งทรงมื้อนี้ฟ้าฝนก็บ่เป็นใจคัก
ว่าแต่ลงเฮือนเท่านั้นล่ะ
ฝนก็ไล่ด่างว่านำโลด
ทางไปหน้ากะสิยากแหน่เพราะว่าเพิ่นกำลังลอกห้วยอยู่
มื้อก่อนไปตลาดก็เลยได้แมงแคงมา
ถุงละร้อยก็ได้หลายเติบอยู่
แจ่วแมงแคงก็โดนโดนเทื่อจั่งได้กินเทื่อหนึ่ง
มีโตใหญ่แล้วก็มีโตน้อยๆนำ
กลิ่นก็หอมหอมจ้าพี่น้อง
แค่ดมก็คิดฮอดข้าวเหนียวแล้วแรกก็เอาไปล้างทำความสะอาดจักสองสามน้ำแล้วก็เด็ดปีกออกเนาะจ้า
ขั้นตอนแรก คั่วไปจักหน่อยก็สุกแล้ว
ทุกคนกินตำแมงแคงกินสุกหรือว่ากินดิบกันจ้ากุ้งบ่เคยกินสุกเลยมีเท่านี้แหละจ้าสิลองเอามาคั่วลองเบิ่ง
แต่ก่อนจ้า คิดว่าน่าจะแซ่บคือกันเนาะจ้า
บรรยากาศตอนเฮ็ดฝนก็ตกมาตลอดเลย
บรรยากาศทรงนี้ก็ดีแรงแนมไปทางใดก็เขียวกุ้มไปเบิดเลย
ตำแจ่วก็สิเฮ็ดง่ายๆแบบบ้านๆเฮาเลย
คั่วแมงแคงแล้วแล้วก็สิไปเอาหมากพริกอยู่สวน
หมากพริกอันนี้ทุกคนถามหาซื้อพันธุ์หลายๆแต่กุ้งก็จำบ่ได้มาจากลุงเนาะจ้าเพิ่นเอาให้เป็นหมากพริกกลมๆเป็นตาฮักแฮงแต่ว่ารสชาติเผ็ดคือหมากพริกธรรมดาบ้านเฮาสิเอาไปคั่วซะก่อนแล้วก็สิตำใส่แจ่วแมงแคงหลายหลายดกดกมึงก็บ่ทันแหมต้นนี้แบบรู้สึกว่าทนแล้งทนฝนแฮงลูกตลอดแล้วก็ดกพร้อมสิเอาผักบัวผักบัวหอมๆมาจี่ให้มันหอมๆซะก่อนตำหมากพริกจักสี่ห้าหน่วยเพราะแมงแคงมันเผ็ดอยู่แล้วเนาะใส่แมงแคงของเราลงไปตำ
อันนี้ไปเอา รูปทรง เฮานี่ล่ะ กินนำ ออก บาดนี้เราก็ แล้วก็ ไผมีสูตรแจ่วแมงแคงแซ่บแซ่บก็แนะนำกันมาได้เด้อ
ตำหมุนจักหน่อยแล้วก็ใส่ผักบัวหัวหอมลงไป
ไผมีก็ใส่บ่ใส่ก็ได้เนาะจ้าพี่น้อง
แล้วก็เติมปลาแดกเนาะจ้ะจักช้อนหนึ่งแล้วก็ผงชูรส
แล้วก็ยวกยวกให้เข้ากันจักหน่อย
เฮ็ดง่ายๆแต่แซ่บแซ่บจ้าเมนูนี้
ผักกับผักแกล้มเฮามื้อนี้ก็สิมีผักขะเม็ก
ยอดมะกะเสกกินแซ่บๆแล้วก็เทใส่ถ้วยเลยจ้าอุ้ยหอมเป็นตาแซ่บแฮงเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวกินน้ำนำกันเนาะ
มาเด้อ
มาจ้าพี่น้องกินข้าวเนาะนี่ข้าวเฮาอุ้ยพี่น้องแมงแคงนี่แจ่วแมงแคงตาแซ่บแฮงชิมก่อน ตูแมงแคงพร้อมเด้นี่กระตูแมงแคงสิอืม
หลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้วเรามาเบิ่งสวนกันเนาะจ้ามื้อนี้กุ้งว่าสิปลูกหมากแตงเนาะจ้าพี่น้องจักสิเป็นจั่งใดกะดุบางมื้อก็คร้านเนาะจ้ามื้อละเล็กมื้อละน้อยเนาะจ้าพี่น้องอยากเฮ็ดแบบงามๆพู้นล่ะแต่ว่ามันก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
บางมื้อก็ เฮ็ดไป ปลูกก็สิใส่กระสอบจั่งซี้เลย ใหญ่ก็ใหญ่ ถ้าบ่ใหญ่ก็ค่อยมาเฮ็ดใหม่
มื้อนี้ก็สิเฮ็ดปลูกหมากแตงสิบกระสอบมีผักโหระพาแล้วก็กะเพรานำก็พอเฮ็ดอยู่นะคะทุกคนเพราะว่ามันบ่ร้อนเนาะ
แล้วก็สิ บรรยากาศจั่งซี้ อันนี้เป็นกระสอบใหญ่แรง
ไปเห็นต่างประเทศที่เพิ่นปลูกมันแก้วใส่กระสอบเดี๋ยวมื้อนี้สิมาลองเบิ่งว่าสิเป็นหรือบ่ก็ไปลักเอาของแม่เนาะจ้าเฮาก็สิมาใส่ขี้ดินซะก่อน
กระสอบอันนี้บ่ เห็นเพิ่นเฮ็ดน่ะงามแรง
ว่ามันก็หัวใหญ่แต่ว่าเฮาเฮ็ดจักสิเป็นจั่งใดก็มาลองเบิ่งเนาะ
แต่ว่า ไผเฮ็ดแหน่ล่ะบ่วิธีนี้แชร์มาบอกกันแหน่เด้อจ้า มื้อนี้ก็ทดลองเฮ็ดซะก่อนกระสอบหนึ่งเนาะจ้า
จ้า
เอามาไว้ข้างข้างนี่ก็จะเป็นต้นไม้ที่กุ้งปลูกไว้เนาะเหี่ยวทันได้ติดก็สิมีหมากกระเจี๊ยบต้นผักสะแงงเนาะที่กำลังปลูกก็สิเจาะรูกระสอบจั่งซี้เนาะจ้าประมาณสามสี่รูนี่ล่ะ
ข้างนี่ล่ะ เหี่ยว เลย อยู่ มักบรรยากาศแบบนี้แฮงบรรยากาศฟ้าหลังฝนหวานญี่ปุ่นอยากสิบอกว่าอันนี้คือครึ่งหัวกินแล้วมันเหลือครึ่งหนึ่งแม่ก็เลยเอามาไว้ในกระสอบเพิ่นว่ามันยังสั่นอยู่อย่าเพิ่งเอาไปแต่ว่ากุ้งอะใจฮ้อน
อันนี้เป็นมันหวาน พอดีว่าซื้อมา จริงๆสอบ อยากเอาไปเฮ็ดลองปลูกลองเบิ่งเนาะจ้าก็สิตัดเอาเบิดเลย
เดี๋ยวเราก็มาลุ้นเบิ่งว่ามันสิใหญ่คือเพิ่นเฮ็ดหรือบ่หลายแฮงถากแล้วถากวิธีเฮ็ดก็สิเอามือแหย่เข้าไปซะก่อนเนาะจ้ะแล้วก็เอาต้นมันแหย่เข้าไปนำหลังผิดจักเฮ็ดถูกเด้อค่ะพี่น้องซะก่อนเนาะพันธุ์มันหวานญี่ปุ่นคือกันหลายหลายแต่ก็บ่เอา
บ่นี่ก็หญ้า อีก จักเฮ็ด เบิ่งต้น
<laughs> ไปเอาตัวน้อยเบิ่งแม่จ้าพี่น้องร้อยอันนี้ผสมกันสองสายพันธุ์แล้วก็อันนี้ถุงบักแตงของเรา
เสียบเรียบ